สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับกับรายการ รอบบ้านพันเมืองชมรมคนมีบุญ Channel นะฮะกับผมทรภูไพรวันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันที่กับผมได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมทำข่าวกับชมรมคนมีบุญ Channel กับการเดินธรรมยาตราของพระเดชพระคุณพระอาจารย์มหาอุดร ธมฺมปญฺโญ กับชมรมคนมีบุญนะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกันสักนิดหนึ่งว่า ท่านที่เดินทางร่วมกับธรรมยาตราของพระเดชพระคุณไปหลายๆวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาเริ่มจบตรงไหนเล่าบรรยากาศ ในขณะที่เดินให้ฟังเป็นคร่าวๆสักนิดหนึ่งครับก่อนที่จะได้รับฟังรายละเอียดครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมพ่อน้อยขาทิพทีครับ
ครับพ่อครับ
ผมพ่อสีหอมไก่ครับ
ครับ
พ่อสวัสดิ์เรื่องบุญครับ
ครับคุณพ่อครับลองเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าในห้วงช่วงเวลา 2-3 วันที่ผ่านมา หรือว่า 4-5 วันตั้งแต่วันที่4เนาะ
ครับ
เราภูมิใจแค่ไหนครับที่มีโอกาสได้ไปร่วมธรรมยาตราของพระเดชพระคุณพระอาจารย์มหาอุดร ธมฺมปญฺโญครับ
ครับผมก็มีความภูมิใจที่สุดที่ได้ไปร่วมกับพระอาจารย์มหาอุดรที่ได้เดินทางไปเดินธรรมยาตราหลังจากที่วันแรกที่เฮาได้ไปถึง พระธาตุนาดูนเนาะครับเนาะ
ครับ
ไปถึงพระธาตุนาดูนนี่ก็คือไปฮอดประมาณ จัก6 โมง 6 โมงเนาะ
งาน6 โมง
6 โมงแล้วก็
ครับ
ไปพักอยู่นิดนึงแล้วก็ไหว้พระ
ทำบัตร
ได้ไหว้ ได้สวดมนต์ไหว้พระทำวัดยามแลง แล้วก็ออกจากหลังจากนั้นก็พาได้พักผ่อน ไป
ไปไหว้พระธาตุ
ยังบ่ทันได้ไปพักผ่อนได้ไป หลังจากที่ไหว้พระแล้วเลยไปไหว้พระธาตุแล้วยังกลับขึ้นมาพักผ่อนเนาะ
ไปไหว้
ครับ
หลังจากที่ไปไหว้พระธาตุแล้ววน3 รอบแล้วก็เลยมาพักผ่อน แล้วก็ลุกย่างตั้งแต่ มื้อนั้นย่าง ตี 2ออกจากหัน
อืม
คือตี 2เนาะ
ครับ
ตี 2ก็เดินมาฮอดบ้าน ย่างมาเรื่อยๆมาแจ้งอยู่ บ้าน โน่นเห็ดไข่
อืม
บ้านโน่นเห็ดไข่ อ้าวพ่อต่อ
ครับ เราสู่ฟังอย่างน้อยนะพอหลัง มื้อแรกได้พักผ่อนอยู่พระธาตุนาดูนแล้วบรรยากาศของพระธาตุนาดูนมื้อนั้นเป็นจังไดบ้างพ่อตื่นเต้นดีใจบ่ที่มีโอกาสได้เป็นพักอยู่หันเริ่มต้นจากจุดนั้นพ่อ
ไข่ บ้านสลา ตื่นเต้นดีใจว่าไปไหว้เพิ่น
ดี
เบิ่งความทุกข์เจ้าของมันทุกข์ส่ำใด
ยังไง
สมฝันเลยติพ่อ
ครับ
ฝัน
งามครับบ่งามครับบ่เมื่อคืน
งาม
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 แต่สมสาวสมลือบ่
ครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับทุกข์ส่ำใดยังพิจารณาเจ้าของเบิ่ง
นะครับ เด้
ครับ
โอ้สุดยอดคุณพ่อล่ะครับมื้อนั้นมื้อแรกที่ไปพ่อ เรียกว่าพ่อจิตรกรรมของคณะชมรมคนมีบุญเฮานี่แหละอยู่หม่องพระธาตุนาดูนมื้อแรกเขารู้สึกเป็นจังได๋พ่อพอตะไปฮอดปุ๊บเริ่มปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาวมื้อนั้นปั๊บนี่พ่อ
ว่า โอ้ไปพระธาตุนาดูนเมื่อนั้นพ่อก็ภูมิใจคักหลายแล้วบ่เคยไปเห็นจักเที่ยเนาะ
อืม
พ่อก็บ่เคยเกิดมาก็เฮาก็เคยเห็นแล้วเพิ่นพาไปนำเพิ่นจังซี่
ครับ
บ่เคยเห็นก็ได้เห็นแนวได้ดีๆก็เห็น ไปพระธาตุก็เพิ่นก็พาไปไหว้ไปหยังพ่อก็ภูมิใจคักหลาย
ครับ
ที่เกิดมาบ่เสียศาสตร์เกิดดอกนี่ไปทำบุญนำพระอาจารย์ ไปท้ายเพิ่นก็บ่ให้อึดให้อยาก
ครับกิจกรรมที่ มือแรกออกจากพระธาตุนาดูนทุกคนก็กระซับกระเฉงเนาะยังพอมีแห้งหลังจากมาฮอดจุดที่2ไปฮอดหม่องบ้าน
โนนเฮ็ดไข่
น้อยเฮ็ดไข่เป็นยังไงครับจุดที่2 นี่เป็นยังไงเว้าสู่ฟังต่อดู
ออกห ลังจากที่ไปฮอดบ้านโนนเฮ็ดไข่เนาะครับเนาะ
บรรยากาศน้อยเฮ็ดไข่ปุ๊บฮอดจักโมงฮอดประมาณจักโมง
บรรยากาศ ฮอดประมาณ
6 โมงเช้า
6 โมง 6 โมงเช้า
ชาวบ้านตื่นไป
ตื่นแล้วครับตื่นแล้ว
ตื่นเป็นบางคนล่ะ
เขาเจ้ารู้สึกกันได้เห็นไทยขบวนธรรมยาตราเดินไปฮอดเขาเจ้าตื่นเต้นบ่
โอ้ยก็เจ้าดีใจแล้ว
ข้าเจ้าก็ดีตัวครับข้าเจ้าก็ดีครับ
ที่เขาเจ้าฮู้มาก่อนบ่ว่าเฮาสิไปบ่
ฮู้ครับเพราะว่าฮู้
โอ้ย มาวัด
เป็นจัง
ไปบ้านโนนเฮ็ดไข่
มาว่าพุ่นแล้ว
ที่
พากันลังออกมาดีใจก็เจ้ามา ได้บุญด้วยว่า
มาทำบุญตัก
เนี่ย
แล้วถามได้บัดนี้พระสงฆ์องค์เขาเจ้าเพิ่นสันภัตตาหารจังได๋บ่พอออกไม่ออกเพราะตัวไม่ส่วนเฮาทั้งเฮานี่กินข้าวจังได๋จังได๋พอ
ครับสำหรับเรื่องอาหารการกินเนาะก็ พระเพิ่นฉัน4 โมง คาบเดียวพวกเดินธรรมยาตราเดินนำกันนี่ก็สันหลังจากพระอาจารย์สันเสร็จแล้วก็จังได้กินครับ รับเศษพระอาจารย์แล้วบัดที่นี่ก็กินคาบเดียวคือกัน
โอ
เดี๋ยวอยู่ได้
้ บ่เมื่อยบ่ล้าบ่แห้งบ่พอเป็นจังได๋
โอ้ยบ่
บ่
เริ่มชิน
ดีใจดีใจ
เมื่อย
หลังจากมื้อที่2นี่อาการเริ่มปรับสภาพ้ได้ไป
ชิน เอ ยปรับได้
ปรับได้แล้ว
แล้ว
เริ่มปรับได้แล้วมื้อแรกนี่นอนบ่หลับดอกผู้ใดก็ได้ตื่นเต้นแม่ยินบ่เนาะ
จริง
มื้อที่2นี่อยู่บ้านโนนนิดไข่
ครับ ครับ
มื้อนั้นนอนพักอยู่หั่น
อยู่ นอนพักอยู่ไอ้ อิสระธรรมสังเวช
เป็นจังได๋บ่หั่นว้าย เฮ้ยเป็นจังได๋บรรยากาศ
มองหันรู้สึกว่าเปลี่ยวเพราะ
เที่ยวอยู่เป็นแต่ยัน
มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลอ
เสียว
ยู่ไกล
ที่
มองหันก็ไกล
งาน
อยู่ไกลไทบ้านจังน้อยเนาะ
แต่ว่า ก็บ่เป็นหยังก็ถือว่า
บ่เป็นหยังอยู่ได้
โอ
คุณพระคุณเจ้า
้ ครับ
ไปไสก็
แผ่เมตตาเปิดผ้าเฮ็ดดีเนาะ
อบอุ่น
โอ
แผ่เมต้ตาวัด
บ่แล้วกิจกรรมมีหยังเนี่ยพ่อที่เฮาเห็น
โอ้ยเพิ่นก็ทำวัดแล้วก็แผ่เมตตาหลายอย่างไรแนวเพิ่นพา
โอ้สวดมนต์
สวดมนต์ไหว้พระ
เฮ็ดดีเป็นแต่เขาดีใจนำพุ่นล่ะ
โอ้หลังจากบ้านโนนไข่แล้วไปไหนต่อบัดนี้
เขา
ครับออกจากบ้านโนนเฮ็ดไข่
วัดพระ
เฮาตี 2เนาะ
งาน
โอ
ตี 2 ออก
้
วัดกลางตัว
จากบ้านโนนเฮ็ดไข่ แล้วที่นี่ออกจากบ้านโนนเฮ็ดไข่มากันมา
วัดปี
ว่าปีมาวัดไอ้กลาง
กลาง
ขี่รถมาบ่
โอ้ยชี้ยังไงย่
ย่างครับ
ฮะ
างย่าง
ย่าง
ย่าง
ย่างครับ
จากบ้านโนนไข่อ่ะ
ย่างเดียวครับ
ว้ายย่างนั่งถนนแล้วก็
ครับผม
จากบ้านน้องเฮ็ดไข่ยางไม่เลยเอ้าแม่สวัสดีครับแม่มานั่งสัก
ย่างมาเลย
มา
คนขอน้ำกันจังนะกันขออนุญาตเอาเสียงไปออกอากาศจะเข้าสนุก
มาแม่ละทีละ
บ่เป็นหยังดอกถือว่ามานํกันสดๆเลยเฮาออกจากบ้านน้องเฮ็ดไข่ตี
มาไปยืนนั่งหันละ
2 ย่างไปนำทางบ่เฮ็ดจังได๋บัดนี้แม่
นั่งทางตลอด
เป็นจังได๋บัดนี้ยากบ่ตอนนั้นเป็นอันตรายบ่เป็นจังได๋แม่บอกสู่ฟังในมือออกจากบ้านน้องเฮ็ดไข่น่ะ
เห็นไหม
เอาเดี๋ยวค่ะ
แม่ที่เคารพ
จ้ะ
บอกสู่ฟังนี่ถือว่าอากาศสวัสดีกันแม่ขออนุญาตได้แม่เด้อออกอากาศสดๆนะครับแม่ราศีกำลังสัมภาษณ์ว่าออกจากบ้านน้องเฮ็ดไข่ปุ๊บ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นจังได๋คือกัน
ออกจากบ้านโน่นเห็ดไข่
ว่าปีมันบ่
ค่ะค่ะ
เป็นในตื่นเต้นว่านอน
ออกมาจากนาดูนเนาะไปนอนนาดูนขึ้นแรกไปนอนนาดูนกับพากันตื่นตี
แม่นแม่น แม่น
1กว่ากับมาตี 2ออกเดินทางตี 2กว่ากับมาถึงบ้านโน่นเห็ดไข่ประมาณ10 15-16 โลเนาะ ค่ะออกจากบ้านโน่นเห็ดไข่ กลับมา รู้สึกว่า
เป็นไง
ดีใจภูมิใจที่ว่าพระอาจารย์พามารอบนี้ หมู่แม่ดีใจภูมิใจมาก
เป็นหยัง
ได้มาเบิ่งเจ้าของ
ห่วยมาสังวาเด้อ
พระอาจารย์พามาเฮ็ดได้มาเบิ่งเจ้าของ
โอ
จิตเบิ่งใจ
ได้มาเบิ่ง้ ตัวเจ้าของได้มาเบิ่งจิตเบิ่งใจได้มาเฮ็ดว่า
ครับ
ซ่อมเบิ่งเจ้าของว่า เฮานี่
อืม
สิ ฮู้จักความทุกข์ของเจ้าของ ว่าเป็นจังใด
หูยังได้ทุกอย่างนี้อ่ะมาข้านี่
ได้ทุกข์ได้ทุกข์หยังว่าติ
ได้ทุกอย่างนี้นึงเจ็บขาปวดแข้งปวดล่าปวดเอว
เอาได้ทุกข์ ค่ะ
เฮ็ดได้เฮ็ดได้อดได้
ได้ทุกข์ที่ว่าเอานั่งสมาธิก็ทุกข์แล้วทุกข์ที่พระอาจารย์พานั่งแม่นบ่ล่ะนั่งนี่เฮาสิเจ็บสิปวดเฮาก็ต้อง
โอ้ อดทน
อดทน
นี่สีม่วงนี่ร้อยกว่าบาทกับบ่มีรถมา
บ่ค่ะเฮาก็ต้องอดทนเฮาสิพุทโธเฮาก็เฮ็ดบ่ได้เฮาก็ต้องว่าทุกข์หนอทุกข์หนอทุกข์หนอ้
โอ
ภาวนา
มือแรกก็ทดเริ่มทุกมือสองดีขึ้นมือที่สามออกจากโน่นไข่ไปในบ้าน
คือว่า ค่ะ
ออกจากโน่นไข่
ดีขึ้น
ออกจากโน่นไข่ไปใส่ต่อบ้าน
ย่าง ตอนย่างมาจากหน้าดูนก็รู้สึกว่านักพระอาจารย์กับพาเศร้าสองหม่อง
นัด โอ
เศร้าสอ้
ตี
งเทีย
ครับ
ทาง
ค่ะเศร้านำทาง
มาด
เศร้าบ่ได้แม่ก็ต้องทา เอาน้ำมันทาขาไว้
ถ้าฟาดเป็น
ทุกคนพระอาจารย์ก็ทาคือกัน
โอตี
ค่ะบาดนี้
เอาเดี๋ยวนะ ต่อจากบาดโน่นไข่ก่อน
มันต้นจากนุ่งเฮ็ดไข่ มาว่าปี วัดกลางเนาะรู้สึกว่าเบาขึ้น
ช่วงนี้ทุกคนเริ่มมองกันปะครับมองหน้าพวกลากเฮ้ยตัวหาดใสจังสันจังสี่เริ่มเบิ่งกันบ่ตุ่มเอากันบ่เริ่มว่าถ่ากันบ่เริ่มว่าย่างไปย่างมัน
เริ่ม ค่ะ ตอนยานี่ก็ทากันอยู่แต่ว่าตัวไผตัวมันเฮ็ดเอาไผเอามัน
ไปมันเวลาเฮ็ด
เฮ็ดเอาไผเอามันซอยกันบ่ได้
เฮาได้หลักธรรมไปแล้วแต่ว่าแล้วแต่ผู้ที่ปฏิบัติได้ดีได้อยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
นะ
ไผที่มัน
ที่ไปที่มัน
ค่ะค่ะ
เป็นได้ต่อบัด
มาวัดกลางรู้สึกว่าเป็นบุญอย่างสูงอีกบาดนี่
เป็นจังไดบัดนี้เป็นจังไดแม่
ได้มาฟังเทศ
หุยไผเทศอ่ะ
หลวงพ่ออยู่วัดกลางหลวงพ่อเจ้าอาวาส
ที่
อยู่วัดกลางท่านเพิ่นเป็น
เป็นที่ปรึกษา จังหวัด รองจังหวัดมหาสารคาม
ตำแหน่งแม่ก็เอิ้นบ่ค่อยเป็นเนาะแม่เอิ้นบ่ค่อยเป็น
เพิ่นมาเทศให้ฟังอย่างดีเลย
ค่ะเพิ่นเทศ2 ชั่วโมงเทศตั้งแต่เรื่องเก่าๆหลังๆ
โอ
ตั้งแต่
้
แต่คำพังเคยเพิ่นพุ่นละ
ประสบการณ์มาตั้งแต่ของ ที่ผ่านมาเพิ่นเทศให้ฟัง
จากนักแข่งนักขานักมือนักเท่าซ่ามือซ่าเท่าเริ่มเบาขึ้นที่บ้านนี่แม่
เริ่มเบาขึ้น
มือที่สามน่ะเริ่มเบาขึ้นที่บ้านนี่
ค่ะ
คือบ่ตายตัวนี้กูที่ที่บ่แม่คิดในใจ
ได้ หมู่แม่ก็เลยภูมิใจว่าหมู่แม่ได้มา
คือ
พระอาจารย์พามานี่ เป็นสิ่งที่ดีมากมากไผบ่มานี่สิเสียใจ
ก็จะก็เสียใจเบิดล่ะผู้ใดเขาเจ้าก็อยากมาอยู่เจ้าเฝ้าจะมิงเบ้าใส่หยันผู้อื่นบ่ได้ว่าถอเจ้าเฝ้าไปคมถอ
เว้าปีหน้าให้เพิ่นได้มา ให้เพิ่น
ก็สู่ฟังบัดที่นี่ เป็นหยังคือมีความรู้สึกว่า ภูมิใจแล้วภูมิใจมือใดเริ่มตัวเองมือแรกทุกเนาะมือที่สองก็ยังกูคิดไม่ได้กูคิดถึงเนาะมือที่สามดีขึ้นมือใดรู้สึกว่าเริ่มภูมิใจเจ้าของแล้วบัดนี้แม่
ค่ะ เริ่มภูมิใจมาออกมาจากว่าปีวัดกลางเนาะหูแม่เบาเด้
โอ้เบาแล้วแต่บัดนี้
มือที่สามมันปรับตัวได้เด้บาดนี้รู้สึกว่าเบาตีนกับว่าได้ ท่าน้ำมันทอใดปานนั้นเริ่มแล้วเริ่มดีดีมากๆเลย
เริ่มแล้ววันเถอะ เดี๋ยว ถามอีพอเริ่มภูมิใจเจ้าของมือใด
ดีมากๆเลย
ไว้มือที่ไปเลยเหรอผม
ตั้งมือแรกเลย
แม่น
ปาดนั่นเลยบ่
บ่ภูมิใจบ่ไปแล้วเนาะ
ตั้งใจทาแล้วมันบ่
ตั้งใจคักแล้วแม่ผมแม่
อีพอเริ่มภูมิใจเจ้าของมือใด
ก็ภูมิใจแต่มือไปคนแล้ว
มือไปคือกันบ่เราก็
ตั้งใจที่ไปแล้วเนาะ
สำหรับผมว่าภูมิใจตั้งแต่มือพระอาจารย์ไปหับ
มือเริ่มไปเลย
ดีมือแรกได้บ่ เอาเริ่มมือที่สามเริ่มออกจากวัดกลางแล้วทุกอย่างตอนนี้สภาพทุกคนเริ่มปรับตัวแล้ว
เฮ็ดให้ได้
ค่ะ
กินข้าวเคยกินมือละ 3-4 คาบก็เหลือบ่มีกระจุกกระเจียวคาบเดียวก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
คาบเดียว กะบ่มีหิว
มีสุดยอดเลย
มาแต่มื้อแรกเลยบ่มีหิวจึงคาบเดียวมาตลอดเลย
ป้าทูเอา หลังจากวัดกลางไปที่ต่อบัดที่นี่
จากแม่สิเว้าให้ฟังจากอาบน้ำอยู่บ้านมื้อละ
เป็น
2-3 เทื่อมาอาบเทื่อเดียวกะบ่มีปัญหา
เป็นได งามคือเก่า
งามคือเก่า อยู่ได้คือเก่า
ใจงามคือเก่า หลังจากออกจากวัดกลางมื้อนั้นออกจากวัดกลางนี่คืนนั้นนอนอยู่วัดกลางบ่ได้ออกจากวัดกลาง
ค่ะ
นอน
ขึ้นนั่นนอนอยู่วัดกลาง
อยู่วัดกลาง
หลังจากฟังเทศน์แล้วก็นอนอยู่วัดกลางค่ะ
นอนหลับบ่
หลับอยู่ค่ะ
มีผีมีสางมี
บ่มี
ผู้ใดฝันร้ายมีหยังผู้ใดป่วยมีหยังบ่
บาดนี้ออกจากวัดกลางมาบ้านศาลาเนาะ
ลองดู
ยามมาฮอดบ้านศาลาบาดนี้
ครับ
พระอาจารย์บ่าย 3พระอาจารย์ก็พาไป เดินข้ามถนนไปกูเพิ่นเดินกูป่ะ
แม่น
กูบ้านศาลา
กูวันสลากูวันสนาม
พระอาจารย์พาไป พันสนาม
กูวันสนาม
พระอาจารย์พาไป
ครับ
เวียน เวียนเพิ่นเวียนหยัง
เวียนรอบ
ครับ
เวียนรอบขอบธนู
ฮาลาเวียน 3รอบ ละพระอาจารย์พาไปพระ
เต้
เวียนรอบขอบธนู
อาจารย์กันยาง ไปเบิดทุกคนเทิงไม่หวีไม่ได้ไปเบิดเลย
สามรอบ
เป็นแต่ภูมิใจเนาะ
พระอาจารย์ไปเฮ็ดดีดีพาไปเฮ็ดเวียน3รอบแล้วก็พานางสมาธิ
ครับ โอ
ก็จังกลับ้มา
เราเลี้ยงบ้านน้องไหลให้เราฟังนะ
แล้วก็ กลับมาแล้วก็มา
หลัง
กลับมาแล้วก็มา
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่เคารพรักฮักแพงครับขณะนี้นี่บรรยากาศ
สวดมนต์ไหว้พระ
ยังมีเอียงหนารุ่นหลายๆอย่างแต่ว่าพี่น้องผู้ที่ฟังยาวโพดมันก็สิร้นโพดเพราะว่านายเขารุ่นมาแรงเนาะเอาสิ
จ้า
อยากให้คุณพ่อทั้ง4คุณพ่อ3ท่านคุณแม่1ท่านเนี่ยเนาะ โมทนาบุญอีหยังก็แล้วแต่สิบอกอีหยังในช่วงเวลาตรงนี้ขอคนละ1 นาทีอย่าบอกหยังก็ได้เพราะเสียวสีเสียงนี่เสียวไปออกอากาศตอนนี้ว่าต่อกันนี่กำลังสดๆนี่สิไปจัดรายการอีแม่สิบอกหยังก่อนเชิญครับ
ค่ะ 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 ค่ะที่แม่ละสีมานี่กะมาเดินธรรมยาตรากับพระอาจารย์นี่กะขอโมทนาให้ชมรมคนมีบุญเฮาอยู่บ้านทุกๆคนตลอดทั้งคนทอนผู้ภัย
สาธุ สาธุบุญคุณ
กะขอให้ได้บุญน้ำกันเด้อค่ะเด้
สาธุ
อ แม่ละสีกะนั่งภาวนาเมตตา สิ่งเห็นสิ่งที่ดีๆนิมิตได้สิ่งที่ดีๆหลายอย่างแต่ว่าเวลา
เดี๋ยวค่อย เวลาจ่อๆเนาะ
เนาะ เวลาจำกัดเนาะค่ะ
ขอบพระคุณราศีครับคุณ
สาธุขอ
คร
พ่อไม่ยังสิบอกกั
โมทนา
ั
น1 นาทีครับ
ให้
บสำหรับผมพ่อหน่อยคดีพระที่ ไปพอสิ่งที่ดีและไปพบสิ่งที่ดีๆอันใดที่ดีอันใดที่งาม ก็อยากฝากไปหาพี่หาน้องผู้ที่อยู่ทางบ้านสุขุสุคนเนาะให้พี่น้องทุกคนเฮานี่ เมืองเอาพิจารณาเมืองตัวเองว่าเจ็บหมองใดปวดหมองใดก็คือสังขารคือจังพระพุทธเจ้าเพิ่น เว้ากับ องคุลิมานก็แค่เว้าคำเดียวก็รู้คือพระพุทธเจ้าว่า องคุลิมานว่า ท่านจงหยุดหยุดให้เราเถอะ พระพุทธเจ้าว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด ตรงนี้คือมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกๆคนและขอ มอบบุญไปให้ทุกๆท่าน ที่อยู่บ้าน ด้วยสาธุ
สาธุ
สาธุ
คุณพ่อนิดนึงมีอะไรจะเล่าความรู้สึกในใจอนุโมทนาบุญยังไงเชิญครับ
ขออนุโมทนาบุญไปให้กับชมรมคนมีบุญทุกท่านทุกผู้ทุกคนที่บ่ได้มาพอจ้อยก็อยาก
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวบอกถึงกำหนดการมื้อเสาร์นี้ได้เฉพาะ
พอจ้อยก็อยากให้ขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นหลายๆผมได้ไปก็ได้ผมก็ดีใจหลายไปนำเพิ่น ผมมีความที่เว้าดอกตื้นตันหลาย
ครับ สาธุคุณพ่อมีอะไรที่จะฝากโมทนาบุญหรือว่าจะพูด
ครับ
โอ้ได้มาพระอาจารย์ก็ปลื้มใจเรื่องได้ไปไหว้พระ
อะไรในใจเชิญครับ
ดีใจ
พุทธเจ้าของเพิ่นอยู่ท่านหน้าดุลก็ได้ดีใจปลื้มใจครับ
สาธุ
ให้ผู้
แม่นสีครับมื้ออื่นบ่ถึงกำหนดการจากจุดนี้มื้ออื่นเช้าไปยังไงนะครับขอบอกให้ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยครับมื้ออื่นครับตอนนี้อยู่ไสครับตอนนี้บัดที่นี่
จากจุดนี้ ประมาณ อยู่เดี๋ยวนี้วะ
แม่นครับ
อยู่เดี๋ยวนี้อยู่
เอาบ้านอ้นมา
อ๋
อื่น
วัดบ้านแคน
อเดี๋ยวนี้เฮาอยู่บ้านแช่นใหญ่ค่ะเดี๋ยวนี้พอจ้อยสิว่าอยู่บ้านอุ่น
บ่อื่นแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวนี้เฮาอยู่บ้านแช่นใหญ่เนาะค่ะมื้อแลบ่าย 3นี่พระอาจารย์ก็สิพาทำกิจกรรม
ครับ
คือเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิ
ครับ
แล้วก็ พระอาจารย์ก็สิให้พักจักน้อยแล้วก็ ตอนเย็นก็สิสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็สวดมนต์สวดทุกอย่างแล้วก็
ครับ
ชาวบ้านเพิ่นก็สิออกมาร่วมนำ
ครับ
แล้วก็เพิ่นให้พักผ่อนในเล่า3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่ก็ พักผ่อนแล้วก็ตื่นประมาณตี 2
ครับ
ก็สิออกเดินทางต่อ
มิฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญพี่น้อง
ไปบ้าน
อืม
มาเข้ามานำกัน
ไปบ้านโอนเฮา
ตามเส้นทางไหนครับเส้นทางออกจากบ้านแค้นใต้บ่
ค่ะตามเส้นทาง
นั่นมอนี่แค้นใต้บ่นี่
ค่ะแคนใต้
ออกแค่ตอนนี้ตกลงแค้นใหญ่หรือแค้นใต้
บอกบ้านใกล้บ้านไกลมาน้ำแน่
แคนใต้ค่ะหมู่14 บ้านพ่อสา
อ๋อมอน
บอก
ค่ะ
เอาบ้านแคนใต้หมู่ที่14
บ้านใกล้บ้านไกลมาน้ำ
ค่ะ
เขาจะออกเส้นทางใดฮะ
ออกเส้นอาจารย์อาศิภารัต
อ๋อครับครับ
อาศิภารัต
เดี๋ยวครับเป็น ใกล้แล้ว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 วันที่ฮอดมื้ออื่นเช้ามันบ่ครับ
ค่ะฮอดเหมือนเสาขอให้ชมรมคนมีบุญเฮาไผอยากมาอัน
อ๋อ ครับ
ไอ้ตักบาตรจังหันกะมาได้ค่ะ
อยู่ที่วัดบ้านอ้น
ค่ะอยู่วัดที่วัดบ้านอ้นค่ะ
ประมาณ 6 โมงเช้าเนาะ
ค่ะประมาณ6 โมงเช้า
ครับครับขอบคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันต่อนะครับขอบคุณครับ